ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ 101 อับอายขายหน้า ทุกๆ ปีในระหว่างการแข่งขันจะมีรายการพิเศษเกี่ยวกับการแข่งจำนวนมากรายการศูนย์กลางการแข่งขันเป็นรายการใหม่ที่เพิ่งถูกจัดทำขึ้นมาแต่ถึงแม้จะเป็นรายการใหม่มันก็เป็นของสถานีชิงหัวซึ่งเป็นสถานีดังและบวกกับการที่เฟิงหมิงเฉวียนที่เพิ่งจะได้รับฉายาผู้มีชื่อเสียงเข้ามาดำเนินรายการให้ทำให้เรตติ้งของรายการนี้ติด100อันดับแรกของกาแล็กซี่100อันดับแรกอาจจะฟังดูไม่ได้ดีเด่นอะไรมาก แต่จริงๆแล้วมันถือว่าสุดยอดมากเพราะทั่วทั้งกาแล็กซี่มีรายการนับล้านการที่จะขึ้นมาติด1ใน100นั้นเป็นเรื่องที่ยาก มาก และแน่นอนว่าในช่วงนี้บรรดารายการต่างๆที่เกี่ยวกับการแข่งขันจะมีเรตติ้งที่พุ่งกระฉูด เนื้อหาในวันนี้ของรายการศูนย์กลางการแข่งขันทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วทั้งกาแล็กซี่เฟิงหมิงเฉวียนผู้ดำเนินรายการได้ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับการต่อสู้ของดอลลาร์และยังทำนายว่าดอลลาร์จะเป็นแชมเปี้ยนของปีนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ เฟิงหมิงเฉวียนมันบ้าไปแล้วหรอ ดูฟอร์มของดอลลาร์ตอนนี้ก็รู้แล้วเขาจะมีปัญญาเป็นแชมป์มายังไง ถึงดอลลาร์จะมีชื่อเสียงโด่งดังแต่นี่เป็นการต่อสู้ของระดับแชมเปี้ยนจากเมืองต่างๆเขาจะต้องเจอของจริงก็งานนี้ ไร้สาระถ้าดอลลาร์เป็นแชมเปี้ยนจริงเดียวฉันจะไลฟ์สดกินขี้โชว์เลย ฉันคิดว่าอีตงมู่จะมีโอกาสเป็นแชมป์มากกว่าเขานะ ฮ่าฮ่าเฟิงหมิงเฉวียนมันโง่ดอลลาร์ต้องเจออีตงมู่ก่อนรอบ10คนสุดท้ายอีกแล้วเขาจะเอาอะไรไปเป็นแชมป์ม ถังเตียงลิ่วของฉันจะไม่มีทางปล่อยให้เขาชนะ หลินเฟิงของฉันก็เหมือนกัน ไร้สาระ ถึงแม้ฉันจะชอบดอลลาร์มากแต่ดูเหมือนว่าในการแข่งขันครั้งนี้เขาจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก เฟิงหมิงเฉวียนเชียร์ดอลลาร์ออกนอกหน้าเกินฉันคงดูรายการนี้ต่อไปไม่ได้ขนาดฉันเป็นแฟนคลับดอลลาร์นะเนี่ย พวกนายกล้าเรียกตัวเองว่าแฟนคลับดอลลาร์เปลี่ยนไปเชียร์คนอื่นดีกว่ามั้งถ้าจะขนาดนี้ ดอลลาร์ยังอ่อนหัดถ้าเทียบกับอีตงมู่ อีตงมู่จะชนะ ดอลลาร์คือฮีโร่ของฉันฉันจะคอยสนับสนุนคุณเสมอ รายการศูนย์กลางการแข่งขันและเฟิงหมิงเฉวียนได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แม้แต่เพื่อนร่วมงานเองก็ยังไม่เชื่อใจเขาและยังมีบางคนขอให้เขาลาออกจากเป็นผู้ดำเนินรายการด้วยซ้ำถ้าไม่นับความเห็นของพวกแฟนคลับที่คลั่งไคล้ดอลลาร์มากๆทุกความเห็นที่พูดเกี่ยวกับเฟิงหมิงเฉวียนนั่นมาในทางลบหมด แต่ทว่าผลมันกลับตรงข้ามกับที่ควรจะเป็น คุณเฟิงผมขอโทษนะที่ผมเข้าใจคุณผิด ซูกังเหนียนพูดในห้องประชุมขณะยิ้มปากเกือบจะถึงหู ถึงแม้ว่ารายการศูนย์กลางการแข่งขันและเฟิงหมิงเฉวียนจะถูกวิจารณ์อย่างหนักแต่เรตติ้งของรายการกลับพุ่งสูงขึ้นจนขึ้นไปติด1ใน50อันดับแรก ผู้ชมส่วนมากเข้ามาดูเพราะเฟิงหมิงเฉวียนเองก็ทำการวิเคราะห์อีตงมู่ที่คาดว่าจะเป็นคู่แข่งของดอลลาร์เขาถูกคาดหวังว่าจะเป็นม้ามืดของปีนี้ส่วนผู้ชมอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาดูก็เพราะว่าต้องการรอสมน้ำหน้าเฟิงหมิงเฉวียนในตอนที่ดอลลาร์แพ้ แม้จะติดเพียงแค่1ใน50แต่สำหรับสถานีชิงหัวแล้วมันเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของสถานีเลยทีเดียว ดังนั้นซูกังเหนียนจึงพอใจกับผลงานของเฟิงหมิงเฉวียนมากขณะที่หวังชางชิงก็เซ็งไปตามระเบียบเขาไม่คิดว่าเฟิงหมิงเฉวียนจะเรียกเรตติ้งด้วยวิธีนี้ ผมแค่ทำตามหน้าที่ ผมดีใจที่มีผู้กำกับซูคอยช่วยเฟิงหมิงเฉวียนพูดอย่างอ่อนโน้ม ซูกังเหนียนรู้สึกมีความสุขยิ่งไปกว่าเดิมเขาจับไหล่ของเฟิงหมิงเฉวียน คุณเฟิงสนับสนุนดอลลาร์ต่อไปในแบบของคุณแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆพวกเราอาจจะขึ้นไปติดถึง1 ใน 10ก็เป็นได้ โปรดวางใจได้ผมจะทำสุดความสามารถเฟิงหมิงเฉวียนนั้นเชื่อว่าดอลลาร์จะชนะจริงๆไม่ใช่แค่สร้างกระแสแต่คนอื่นๆไม่คิดเหมือนกับเขาโชคยังดีที่ผลลัพธ์ออกมาดีสำหรับผู้สื่อข่าวแล้วคำวิจารณ์แย่ๆก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป หลังจากที่การจบประชุมและซูกังเหนียนออกไปแล้วหวังจางชิงก็พูดขึ้นมาอย่าง เยือกเย็น คุณไม่สนใจความเป็นจริงคุณทำเพื่อแค่ชื่อเสียงเฉพาะหน้าถึงตอนนี้รายการคุณจะได้เรตติ้งแต่มันจะกลับมาทำลายคุณในตอนหลังสถานีไหนจะกล้าจ้างคุณในอนาคตคำชมของผู้กำกับซูไม่ได้มีความหมายอะไร ถ้าเกิดเรตติ้งของรายการแย่ลงเมื่อไหร่เขาก็พร้อมที่จะตำหนิคุณทันที แน่นอนว่าเฟิงหมิงเฉวียนเข้าใจเรื่องนี้ดีแต่เขาจะไม่ยอมให้มันเป็นไปอย่างที่หวังจางชิงพูด เฟิงหมิงเฉวียนยิ้มเขามองไปที่หวังจางชิงและถาม แล้วถ้าดอลลาร์ชนะจริงๆล่ะ หวังจางชิงหยุดคิดไปชั่วครู่ ถ้าดอลลาร์ชนะจริงๆมันจะทำให้รายการศูนย์กลางการแข่งขันโด่งดังจริงๆและชื่อของเฟิงหมิงเฉวียนจะเป็นที่รู้จักไปทั่วซูกังเหนียนจะปฏิบัติกับเขาราวกับเป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง ฝันต่อไปเถอะหวังจางชิงพูดเย้ยหยัน ทุกคนต่างก็คิดว่าดอลลาร์ไม่มีโอกาสชนะฝีมือของเขาแค่ระดับกลางๆเขายังห่างไกลจาก10อันดับแรกมากและยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องเป็นแชมเปี้ยน ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ผมก็มั่นใจว่าดอลลาร์จะชนะเฟิงหมิงเฉวียนลุกขึ้นและเดินออกไป โง่เง่าหวังจางชิงพูดตอนที่เฟิงหมิงเฉวียนเดินออกไปแล้วเขาจะรอดูวันที่เฟิงหมิงเฉวียนหน้าแตก หานเซินนั้นไม่ได้เข้าไปดูข่าวสารในเน็ตทำให้เขาไม่รู้เรื่องการโต้เถียงกันเกี่ยวกับรายการศูนย์กลางการแข่งขันในตอนนี้เขากำลังฝึกกับถังเตียงลิ่วในคฤหาสน์ของเฟิงจินซี ถึงแม้ถังเตียงลิ่วจะยังไม่เจออีตงมู่ในรอบ10คนสุดท้ายแต่เขาก็ยังต้องการฝึกซ้อมกับหานเซินเพราะเขาหวังที่จะเป็นอันดับหนึ่ง ในขณะที่การฝึกก็ทำให้หานเซินได้ประโยชน์มหาศาลคู่ซ้อมอย่างถังเตียงลิ่วไม่ได้หาได้ง่ายๆหลังจากที่ฝึกได้2วันพวกเขาก็หยุดเพื่อเตรียมตัวเข้าไปแข่ง รอบต่อไป ในการต่อสู้แต่ละรอบหานเซินไม่ได้เอาจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาพยายามใช้เวลาในการต่อสู้ให้เต็มที่เพื่อฝึกซ้อมและสั่งสมประสบการณ์การต่อสู้เพราะว่าเขาไม่ได้มีโอกาสสู้กับคู่ต่อสู้ระดับแชมเปี้ยนของแต่ละเมืองได้บ่อยๆหานเซินจะไม่ยอมพลาดโอกาสนี้เป็นอันขาด ตอนที่102เจอกันรอบชิง หานเซินตั้งใจไว้แล้วว่าจะฝึกเพลงดาบวายุในการแข่งขันครั้งนี้การต่อสู้ที่ผ่านมาทั้งหมดเขาใช้เพียงแค่เพลงดาบวายุเพียงอย่างเดียวถ้าคนอื่นกล้าทำแบบเขาพวกเขาอาจจะตายเป็นร้อยๆครั้งแล้วแต่ที่หานเซินทำแบบนี้ได้เพราะว่าเขามีเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์มันถึงทำให้เขากล้าที่จะฝึกฝนขณะประลอง หานเซินยอมแพ้ที่จะใช้หอกปลาฉนักแล้วเนื่องจากทักษะหอกของเขานั้นยังไม่ดีพอ มันไร้ประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าคู่ต่อสู้ระดับแชมเปี้ยน ด้วยการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีสไตล์หลากหลายทำให้เพลงดาบวายุของเขาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆหานเซินจะใช้เพียงแค่เพลงดาบวายุในการต่อสู้แล้วก็มักจะปิดฉากด้วยนักฆ่ากระหายเลือด เนื่องด้วยเหตุผลนี้ทำให้การต่อสู้ของหานเซินนั้นไม่ค่อยน่าดูเท่าไรนักเขามักจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างฉิวเฉียด ในบางครั้งดูเหมือนว่าเขาเกือบจะแพ้และมี2แมตช์ที่คู่ต่อสู้ของเขาบาดเจ็บหนักมาจากการต่อสู้รอบก่อนทำให้เขาชนะไปอย่างง่ายดายคนต่างพากันคิดว่าเขาแค่โชคดี รายงานข่าวด้านลบเกี่ยวกับดอลลาร์แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้เริ่มมีคนไม่ชอบเฟิงหมิงเฉวียนและรายการของเขามากยิ่งขึ้นเพราะพวกเขาเอาแต่พูดว่าดอลลาร์จะชนะดอลลาร์นั้นไร้เทียมทานแต่ก็มีคนอีกกลุ่มที่เริ่มเห็นด้วยกับพวกเขามากขึ้นเพราะถึงแม้ว่าดอลลาร์มักจะชนะอย่างฉิวเฉียดแต่เขาก็ยังคงชนะมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นข้อสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเฟิงหมิงเฉวียน ในขณะที่กลุ่มผู้วิจารณ์นั้นยิ่งวิจารณ์หนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คิดว่าอีตงมู่จะชนะพวกเขาจะหมั่นไส้เฟิงหมิงเฉวียนทุกครั้งที่เขาพูดถึงดอลลาร์ อีตงมู่ยังคงรักษาฟอร์มอันยอดเยี่ยมเขาฆ่าคู่ต่อสู้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว2รอบติดๆกันที่เขาทำได้แค่2รอบก็เพราะว่าคู่แข่งของเขาจำนวนมากถอนตัวก่อนที่จะได้สู้กับเขา ในการต่อสู้รอบที่3ของเขานั้นคู่แข่งขอยอมแพ้ทำให้ชื่อเสียงของอีตงมู่นั้นโด่งดังอย่างมากในตอนนี้สื่อจำนวนมากกำลังนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเขา และต่างก็ทำนายว่าเขาจะเป็นแชมเปี้ยนของปีนี้ การปรากฏตัวของเขาทำให้ชื่อเสียงของถังเตียงลิ่วและหลินเฟิงดูเบาลงไปทันที ขณะที่รายการศูนย์กลางการแข่งขันของเฟิงหมิงเฉวียนนั้นกลายเป็นตัวตลก ดอลลาร์จะชนะการเป็นเรื่องขบขันของปีนี้ไป เรื่องที่ดอลลาร์กับอีตงมู่ต้องพบกันก่อนจะถึงรอบ10คนสุดท้ายนั้นถูกโพสต์ลงในกาแล็กซี่เน็ตมากมายซึ่งทำให้เกิดประเด็นโต้เถียงที่ร้อนแรงขึ้น ฉันเฝ้าภาวนาทุกวันขอให้ดอลลาร์ชนะต่อไปเรื่อยๆและเมื่อไรที่เขาเจอกับอีตงมู่ดอลลาร์จะสอนให้อีตงมู่รู้ว่าใครนั้นคือของจริง ฮ่าฮ่าพวกแฟนคลับของดอลลาร์เตรียมสวดภาวนาได้เลย เขาต้องถูกอีตงมู่ฆ่าแน่ ดอลลาร์จงเจริญ ดอลลาร์จงเจริญ ในรายการศูนย์กลางการแข่งขันมักจะมีการสแปมข้อความดอลลาร์จงเจริญจำนวนมาก หานเซินเองก็รับรู้ข่าวสารที่เกิดขึ้นดีแต่เขาไม่สนใจตอนนี้เขาไม่ได้เห็นอีตงมู่เป็นคู่แข่งในสายตาของหานเซินแล้วถ้าอีตงมู่เจอกับถังเตียงลิ่วเขาจะมีโอกาสชนะแค่ 30% แต่ถ้าอีตงมู่เจอกับหลินเฟิงเขาแทบจะไม่มีโอกาสชนะ คู่ต่อสู้คนเดียวที่หานเซินให้ความสนใจคือหลินเฟิงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา เขาได้ไปดูการแข่งของหลินเฟิงทำให้เขาเริ่มเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของหลินเฟิง เมื่อหานเซินดูการต่อสู้ของหลินเฟิงเขาจะรู้สึกแปลกๆและไม่อาจจะคาดเดากับจังหวะการต่อสู้ของหลินเฟิงมันทำให้หานเซินรู้สึกกลัว หานเซินดูแทบทุกการแข่งขันของหลินเฟิงและเขาพบว่าเกือบทุกแมตช์หลินเฟิงจะชนะแบบฉิวเฉียดคู่ต่อสู้ทุกคนที่สู้กับเขาต่างก็มีฟอร์มการต่อสู้ที่โดดเด่นแต่พวกเขาทุกคนก็แพ้ทั้งหมด หนุ่มคนนี้น่ากลัวมากหานเซินคิดหานเซินรู้ว่าทักษะและความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขายังด้อยกว่าหลินเฟิงโชคดีที่เขาไม่ต้องเจอหลินเฟิงก่อนรอบ10คนสุดท้ายไม่งั้นเขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือก ถังเตียงลิ่วก็ยังคงฝึกหลบการโจมตีของหานเซินอยู่เรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ได้พัฒนาไปมากเท่าไหร่แต่หลินเฟิงกลับบอกเขาว่าเขาสามารถเอาชนะอีตงมู่ได้ไม่ยากแล้วอีตงมู่นั้นเข้าใจหลักการของนักฆ่าแค่ผิวเผินเท่านั้น หานเซินยังคงชนะอย่างต่อเนื่องในรอบถัดไปคู่ต่อสู้ของเขาบาดเจ็บหนักและเสียวิญญาณอสูรสำคัญไปจากการต่อสู้ก่อนหน้าทำให้หานเซินไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากก็สามารถเอาชนะเขาได้ พวกแฟนคลับของอีตงมู่ตั้งชื่อใหม่ให้หานเซิน ลัคกี้ดีเพราะส่วนมากเขานั้นจะชนะแบบฉิวเฉียดและบางครั้งก็ชนะคู่ต่อสู้ที่บาดเจ็บมาก่อนแล้ว หลังจากจบการแข่งหานเซินเดินลงมาที่ลานประลองและเห็นว่าหลินเฟิงเองก็เพิ่งจบการต่อสู้ด้วยสนามประลองของพวกเขาอยู่ใกล้ๆกันทำให้หลินเฟิงเองก็เห็นเขาเช่นเดียวกันเขาทำท่าทางประหลาดใจและเดินตรงเข้ามาหาหานเซิน สายตาของทุกคนต่างก็จับจ้องมาที่พวกเขาทั้งสองคนหลินเฟิงนั้นเป็นตัวเต็งในการแข่งขันครั้งนี้อยู่แล้วถึงแม้ว่าฟอร์มในปีนี้จะไม่ได้หวือหวาอะไรมากในขณะที่ดอลล่าเองก็มีชื่อเสียงโด่งดังและยังถูกจับตามองในการแข่งขันครั้งนี้ หลินเฟิงเดินเข้ามาหาหานเซินเขายิ้มและยื่นมือออกมา ผมอยากจะทักทายคุณหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาส เช่นกันหานเซินจับมือกับเขา หลินเฟิงยิ้มและพูดออกมาเจอกันรอบชิงชนะเลิศ หลินเฟิงหันหลังเดินจากไปแต่คำพูดของเขาทำให้พวกคนที่ได้ยินนั้นส่งเสียงเฮอออกมา ตอนที่103การต่อสู้ระหว่างราชากับผู้เอบอ้าง เสียงเฮดังกึ่งก้องไปทั่วสนามประลองหลินเฟิงบอกว่าดอลล่าจะมาเจอกับเขาในรอบชิงเขาไม่เห็นอีตงมู่อยู่ในสายตา แต่กลับเห็นดอลล่าเป็นคู่ต่อสู้ สื่อทุกสำนักรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้และเฟิงหมิงเฉวียนจากรายการศูนย์กลางการแข่งขันตื่นเต้นมากเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาทำการวิเคราะห์มันจากทุกมุมและเขายังคงฟันธงอีกว่าดอลล่าจะเป็นแชมเปี้ยนแน่นอน แต่เห็นได้ชัดว่าสื่อหลักหรือแฟนๆต่างก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับมันมากนัก เขาคิดว่าหลินเฟิงเพียงแค่สร้างกระแสเพื่อที่จะให้ตัวเองเด่นขึ้นมาเพราะตอนนี้เขาไม่ใช่ศูนย์ของความสนใจในการแข่งขันครั้งนี้ น่าขำหลินเฟิงที่เป็นถึงอันดับ2เมื่อปีก่อนแต่กลับดูคนไม่ออกปีนี้เขาก็คงได้แค่ที่2อีกตามเคยและอีตงมู่จะได้ที่1คิดว่าเขาจะได้ที่2ปีนี้ฟอร์มของเขานั้นไม่ได้ดีอะไร เขาโชคดีมากแล้วที่ผ่านมาถึงรอบนี้ได้แค่ติด1ใน10ก็เหนื่อยแล้ว หลินเฟิงกับดอลล่าแค่พวกอ่อนแอที่พยายามสร้างกระแสเท่านั้น 55อีตงมู่จะจัดการดอลล่าในเสี้ยววินาทีก่อนที่เขาจะเข้าไปจัดการหลินเฟิงในรอบชิงอีกที ดูเหมือนหลินเฟิงจะบ้าไปแล้วนะเขาควรจะเห็นอีตงมู่เป็นคู่ต่อสู้ในรอบชิงมากกว่า ถึงแม้ไม่ใช่อีตงมู่ก็ยังมีถังเตียงลิ่วไม่ใช่ลัคกี้ดี ในขณะที่โลกโซเชียล กำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างหนักหลินเฟิงกับหานเซินตัวต้นเรื่องยังไม่ได้รู้เรื่องนี้คนหนึ่งกำลังนั่งจิบชาสบายๆกับถังเตียงลิ่วและเฟิงจินซี ส่วนอีกคนกำลังเล่นเกมหัตถ์พระเจ้าในโรงยิมที่สถานีเทเล พอร์ต หานเซินใช้เวลาเกือบทั้งหมดในการเล่นหัตถ์พระเจ้าถ้าเขาไม่ได้ไปฝึกกับถังเตียงลิ่วแต่เขาก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไประดับต่อไปได้เขามักจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในระดับผู้วิวัฒนาการ 4 หานเซินรู้ว่ามันถึงขีดจำกัดของเขาแล้วทั้งร่างกายและปฏิกิริยาถ้าเขาไม่พัฒนาหรือเพิ่มจีโนพอยต์มันก็เป็นไปได้ยากที่เขาจะไปไกลกว่านี้ได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะพักเล่นหัตถ์พระเจ้าเอาไว้ก่อนเขาเพิ่งได้มีดใหม่มา2เล่มและฝึกการควงมีดอยู่ถึงแม้ฝีมือจะไม่ได้ดีเหมือนกับแกมเบิลแต่เขาก็จะสามารถเอามันไปใช้พลิกแพลงในการต่อสู้จริงได้ ตอนนี้หานเซินฝึกเอามีดไปซ่อนในแขนเสื้อได้แล้วแต่ตอนที่เอามีดออกมามือของเขาจะขยับเล็กน้อยในขณะที่แกมเบิลนั้นมือนิ่งมากแกมเบิลใช้กล้ามเนื้อมือและแขนอย่างชำนาญฝีมือของหานเซินยังห่างไกลจากแกมเบิลมาก ด้วยความคิดที่ผิดทำให้หานเซินไปมุ่งมั่นในการเล่นหัตถ์พระเจ้า ก่อนที่เขาจะพัฒนาทักษะการควงมีด หลังจากที่ผมเอาชนะการแข่งในวันพรุ่งนี้ได้ต่อไปผมต้องเจอกับอีตงมู่และถ้าเอาชนะเขาได้ผมจะกลายเป็นผู้ถูกเลือกและเข้าสู่รอบต่อไป เพื่อที่จะได้มีโอกาสเจอกับหลินเฟิง ผมจะต้องเข้ารอบไปให้ได้ หานเซินเก็บมีดและหลับตาลงนึกทบทวนถึงการต่อสู้ที่ผ่านมา ในวันต่อมาหานเซินก็ได้รับชัยชนะอย่างง่ายๆอีกครั้งคู่ต่อสู้ของเขายังไม่หายจากอาการบาดเจ็บดีและไม่มาปรากฏตัวในการแข่งขัน หานเซินเดินลงจากลานประลองเขาต้องการจะไปดูการแข่งของหลินเฟิงแต่มีคนมาหยุดเขาไว้ก่อน หวังว่าพรุ่งนี้นายจะโผล่หน้ามาประลองนะเพราะฉันต้องการจะฆ่านาย อีตงมู่มองหานเซินอย่างเลือดเย็นและพูด จากนั้นเขาก็เดินผ่านไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ทุกคนที่ได้เห็นและได้ยินคำพูดของเขาต่างก็เอาไปโพสต์ลงในโซเชียลการต่อสู้ของพวกเขาจะต้องมีคนรอดูเยอะแน่นอน ผู้คนกำลังเดากันอยู่ว่าดอลล่าจะกล้าปรากฏตัวในการประลองหรือเปล่าและมีหลายคนเดาว่าเขาน่าจะถอนตัว ฟอร์มการต่อสู้ของพวกเขาแตกต่างกันมากอีตงมู่นั้นโดดเด่นและฆ่าคู่ต่อสู้ไปหลายคนแล้วรวมถึงนักดาบมังกรที่หนึ่งในผู้ถูกเลือกเมื่อปีก่อน ส่วนดอลล่านั้นตรงข้ามกับเขาโดยสิ้นเชิงกว่าที่เขาจะผ่านมาได้แต่ละรอบนั้นยากลำบากและดูเหมือนว่าจะมีโชคช่วยด้วย รายการต่างๆในกาแล็กซี่ต่างก็ทำนายว่าอีตงมู่จะเป็นผู้ชนะและยังทำนายอีกด้วยว่าดอลล่าจะถูกฆ่าถ้าไม่ถอนตัวยกเว้นรายการศูนย์กลางการแข่งขันของเฟิงหมิงเฉวียน ในวันของการแข่งขันผู้ชมจากทุกเมืองต่างก็มาจับจองที่นั่งในสนามประลองมีคนดูเต็มความจุพวกเขากำลังดูการแข่งผ่านแผ่นหินศักดิ์สิทธิ์ การต่อสู้ของพวกเขาเป็นการต่อสู้ที่มีคนพูดถึงกันมากที่สุดโดยคนส่วนมากเรียกการต่อสู้ครั้งนี้ว่าการต่อสู้ระหว่างราชากับผู้แอบอ้างเกือบทุกคนในก็อตแซงชัวรี่ดูการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งมีจำนวนผู้ชมมากกว่ารอบชิงชนะเลิศเมื่อปีก่อนเสียอีก หนึ่งในเหตุผลที่แมตช์นี้ได้รับความนิยมก็มาจากรายการศูนย์กลางการแข่งและเฟิงหมิงเฉวียนไม่อย่างนั้นผู้ชมคงไม่ให้ความสนใจกันขนาดนี้ พวกนักข่าวที่อยู่ขอบสนามตั้งใจจะสัมภาษณ์อีตงมู่และดอลล่าก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มแม้จะไม่สามารถอัดเสียงหรือถ่ายภาพได้ก็ตามแต่โชคไม่ดีที่ทั้งอีตงมู่และดอลล่ายังไม่ปรากฏตัวแต่พวกเขาเห็นถังเตียงลิ่วและหลินเฟิง ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงถึงจะเป็นรอบของพวกเขาพวกเขาจึงมารออยู่ที่นี่เพื่อรอดูการต่อสู้ของดอลล่ากับอีตงมู่ เมื่อนักข่าวเห็นพวกเขาก็รีบวิ่งกันเข้ามาล้อมถังเตียงลิ่วและหลินเฟิงเอาไว้พวกเขาถามด้วยเสียงที่ดัง หลินเฟิงคุณคิดว่าใครจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้คะ หลินเฟิงคุณอยากเจอดอลล่าในรอบชิงแต่คุณเชื่อจริงๆหรอว่าเขาจะผ่านเข้าไปได้ หลินเฟิงคุณรู้จักดอลล่าเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าทำไมถึงอยากเจอเขาในรอบชิง ผมบอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าจะเจอเขาในรอบชิงแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว หลินเฟิงพูดแล้วก็เดินตรงไปที่นั่งของเขา นักข่าวยังคงล้อมถังเตียงลิ่วที่ยืนอยู่ด้านหลังหลินเฟิงถังเตียงลิ่วเอามือเสยผมขึ้นและพูดอย่างภูมิใจ ไม่ใช่ปัญหาว่าใครจะชนะการแข่งยังไงคนที่ชนะคนสุดท้ายก็ต้องเป็นฉันคนนี้ เขาหยุดชั่วครู่แต่ก่อนที่นักข่าวจะยิงคำถามเข้ามาเขาก็พูดต่อ แต่ถ้าคุณถามว่าใครจะชนะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นดอลลาร์ มันเห็นได้ชัด พวกนักข่าวต่างก็ช็อกไม่ใช่เพียงแค่หลินเฟิงเท่านั้นแม้แต่ถังเตียงลิ่วก็ยังบอกว่าดอลลาร์จะชนะ แต่เมื่อนักข่าวพยายามจะถาม เขาก็เดินหนีไปก่อน มีเพียงแค่นักข่าวจากศูนย์กลางการแข่งที่ตื่นเต้นกับคำตอบมากพวกเขารีบ teleport ออกจากก็อตแซงชัวรี่และไปรายงานข่าวทันที เมื่ออีตงมู่และดอลล่าปรากฏตัวเสียงเชียร์ก็ดังขึ้นทั่วทั้งก็อตแซงชัวรี่เขตหนึ่งเห็นได้ชัดว่ากองเชียร์ของอีตงมู่เยอะกว่าดอลลาร์ ในสนามประลองเมืองสตีนอาร์เมอร์ หัวหน้าคุณคิดว่าดอลลาร์จะชนะหรือเปล่า อย่างม่านลี่ถามซินเสวียนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาเอาชนะฉันแล้วเป็นตัวแทนไปแข่งถ้าเขาแพ้ฉันจะไม่ให้อภัยเขาเลยอย่างน้อยๆเขาก็ควรจะติด1 ใน 10ซินเสวียนพูด เธอเองก็รู้ดีว่าอีตงมู่นั้นไม่ธรรมดาและยากที่จะเอาชนะได้ เขาจะแพ้อย่างแน่นอน เขายังไม่ถึงระดับของอีตงมู่เซินเทียนจือพูดอย่างเยือกเย็น ผมจะไม่ฟังอะไรที่คุณพูดดอลลาร์จะต้องชนะแน่นอน ชิงพูดอย่างไม่ค่อยพอใจเขากับหยวนเชียร์ดอลลาร์เต็มที่ ฉันแค่พูดความจริงชิง นายไม่เห็นด้วยหรอ เซินเทียนจือพูด คุณก็พูดอย่างนี้เมื่อคราวก่อนไม่ใช่หรอแล้วผลเป็นยังไง ชิงยิ้มและถามกลับไปทำให้ใบหน้าของเซินเทียนจือเริ่มบิดเบี้ยว สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่104ไม่เลว บนลานประลองอีตงมู่จ้องมาที่หานเซินด้วยแววตาเลือดเย็นและพูด เนื่องจากแกกล้ามาปรากฏตัวที่นี่ก็ตายไปซะ เมื่ออีตงมู่ชักมีดออกมาใบหน้าเขาของก็เปลี่ยนไปทันทีมันฉายแววแห่งการฆ่าฟัน หานเซินไม่ได้ตอบโต้แต่เขาเปลี่ยนร่างเป็นนักฆ่ากระหายเลือดทันทีเขาจับดาบของชูร่าและตรงเข้าไปหาอีตงมู่ นักฆ่ากระหายเลือดมีความเร็วที่สูงมากด้วยความเร็วสูงสุดของมันทำให้หานเซินไปปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าอีตงมู่ในพริบตา ผู้ชมทุกคนต่างก็คิดว่าดอลล่าเสียสติไปแล้วถึงได้พุ่งเข้าไปหาอีตงมู่ที่ถนัดการต่อสู้ระยะใกล้แบบนั้นแทบจะไม่มีใครหลีกเลี่ยงการโจมตีเข้าจุดตายได้ถ้าเข้าไปใกล้เขา ว้าวดอลล่าต้องบ้าไปแล้วแน่เขาไม่เพียงแค่เข้าไปหาอีตงมู่เท่านั้น แต่เขายังใช้ดาบซามูไรได้อย่างน้อยๆถ้าเขาเลือกใช้หอกก็ยังรักษาระยะห่างได้ ดอลล่าควรจะใช้ธนูนะถึงแม้จะไม่รู้วิชาธนู แต่มันก็ดีกว่าการที่เข้าไปสู้ใกล้ๆกับอีตงมู่เป็นพันเท่า แฟนคลับของอีตงมู่เริ่มได้ใจ ดอลล่าเหมือนลูกแกะที่วิ่งไปหาเสืออีตงมู่คงเอาชนะเขาได้ไม่ยาก อีตงมู่หัวเราะและเปลี่ยนร่างเป็นลิงกลายพันธุ์ที่สูงกว่า6 ฟุต ซึ่งทำให้มีพละกำลังและความเร็วสูงขึ้นมาก อีตงมู่มีวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนร่างเช่นเดียวกันแต่เขาไม่เลือกที่จะใช้มันเพราะเขาต้องการวิญญาณอสูรที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์เพื่อที่มันจะถือมีดได้มีดของเขาเป็นวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ มีมอนสเตอร์ไม่กี่ตัวที่จะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์และมอนสเตอร์ที่ดูเหมือนกับมนุษย์จริงๆยิ่งมีน้อยขึ้นไปอีกตัวอย่างเช่นวิญญาณอสูรที่มีรูปร่างเหมือนหญิงสาวที่เป็นรางวัลของผู้ถูกเลือกที่คนเล่าลือกัน วิญญาณอสูรนักฆ่ากระหายเลือดของหานเซินนั้นล้ำค่ามากเพราะมันมีลักษณะครึ่งตัวบนเหมือนกับมนุษย์ทำให้เขาสามารถใช้ทักษะในการต่อสู้ได้บ้าง เมื่ออีตงมู่เห็นหานเซินวิ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วเขากำมีดในมือแน่นโดยที่เขาถือมีดไว้ด้านหลังมือตามแบบของเขาและวิ่งตรงเข้าไปหาหานเซินระยะห่างของพวกเขาใกล้ขึ้นเรื่อยๆทุกๆการเคลื่อนไหวของอีตงมู่อยู่ในสายตาของหานเซินทั้งหมดเขารู้จักอีตงมู่ดีเพราะเขาดูการต่อสู้ของอีตงมู่มานับครั้งไม่ถ้วนการเคลื่อนไหวของอีตงมู่อยู่ในการคาดการณ์ของเขาทั้งหมด ราวกับอีตงมู่เป็นแค่ตุ๊กตาที่ถูกเชิด เรื่องแบบนี้มักจะเกิดขึ้นระหว่างนักฆ่าสองคนถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งฝีมือสูงกว่าอีกฝ่าย มาก หานเซินรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอีตงมู่ในขณะที่อีตงมู่แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยเขาไม่รู้เลยว่าหานเซินเองก็ถนัดในการลอบโจมตี มันไม่ใช่ปัญหาที่ระดับความแข็งแกร่งของอีตงมู่มากกว่าเขาเมื่อทั้งสองคนประทะกันหานเซินตวัดดาบแล้วก็เก็บมันเข้าฝักทันทีการเคลื่อนไหวดาบของเขาไหลลื่นราวกับสายน้ำหลังจากปะทะกันพวกเขาก็สไลด์ไปในทิศทางตรงข้ามกันประมาณ30ฟุตก่อนที่จะหยุดหานเซินนั้นยังยืนอย่างมั่นคงเหมือนกับขุนเขาในขณะที่อีตงมู่หันหลังกลับมาช้าๆและมองไปที่หลังของหานเซิน นั่นคือวิชาอะไร ดาบวายุหานเซินตอบโดยที่ไม่ได้หันกลับไป ฉันจะมาสู้อีกครั้งและครั้งหน้าฉันจะไม่แพ้ อีตงมู่พูดและเดินลงจากลานประลองไปแต่ในตอนที่เขาเดินลงมาเขาล้มลงบนพื้นพร้อมกับมีเลือดจำนวนมากไหลออกมาจากแผลบนอกของเขาที่ลึกลงไปถึง กระดูก ทั่วทั้งก็แซงโชริเขตหนึ่งกลายเป็นเงียบสงัดผู้ชมหลายล้านคนที่ได้ดูการต่อสู้นี้อ้าปากค้าง แต่พวกเขาไม่สามารถส่งเสียงอะไรออกมาได้ ไม่มีใครคิดว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้พวกเขาจะรับได้ถ้าดอลลาร์ชนะแต่อีตงมู่ที่ฟอร์มไร้เทียมทานกับถูกดอลลาร์เอาชนะได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวซึ่งมันยากที่จะยอมรับ ไม่ต้องพูดถึงแฟนคลับของอีตงมู่แม้แต่แฟนคลับของดอลลาร์เองก็ยังไม่คิดว่าดอลลาร์จะชนะแบบนี้พวกเขาคิดว่าอย่างมากดอลลาร์ก็จะชนะแบบฉิวเฉียด ไม่มีใครคิดว่าอีตงมู่จะแพ้แบบหมดสภาพในการต่อสู้ระยะใกล้ที่เขาถนัดมากที่สุด หานเซินหันหน้ากลับไปมองอีตงมู่ที่กำลังนอนทุรนทุรายอยู่บนพื้นและพยายามจะยืนขึ้นมาหานเซินพูดอย่างสงบ ไม่เลวนี่นายรอดชีวิตจากการโจมตีของฉันได้ หานเซินหันหลังกลับและเดินจากไป ไม่ เลวไม่เลว คำพูดของเขาทำให้ความคิดของผู้ชมทั้งหมดเปลี่ยนไปทันทีในสายตาของทุกคนตอนนี้ดอลล่าเหมือนราชาตัวจริง ดอลลาร์ ในที่สุดแฟนคลับของดอลลาร์ก็เริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาเริ่มส่งเสียงตะโกนและกระโดดโลดเต้น ความเงียบของก็แซงชัวรี่ถูกทำลายด้วยเสียงโห่ร้องทุกคนพูดเกี่ยวกับการต่อสู้ที่น่าเหลือเชื่อนี้ มันจบลงไวจริงๆ ฮ่าฮ่าต่อหน้าต่อตาแฟนคลับของอีตงมู่สะใจจริงๆไม่ใช่แค่แฟนคลับของเขาหรอกแต่ทั่วทั้งกาแล็กซี่ก็ไม่คิดว่าดอลลาร์จะชนะยกเว้นพวกเฟิงหมิงเฉวียน ตอนนี้ก็คิดซะว่าเฟิงหมิงเฉวียนมองเกมขาดมาก การวิเคราะห์ของเขาฟังดูมีเหตุผลแต่พวกเราถูกฟอร์มที่ร้อนแรงของอีตงมู่หลอกเอาเลยไม่เชื่อเขา หลินเฟิงคงเป็นอีกคนที่มองออกสมแล้วที่เป็นถึงอันดับ2เมื่อปีก่อน ไม่เลว ฮ่าฮ่าพูดได้ดีดอลลาร์ การแข่งขันจบลงในเวลาไม่ถึง10วินาทีซึ่งมันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของดอลลาร์ไปเลย เจ๋งเป็นบ้าเลย คราวหน้าฉันลองเอาไปใช้มั่งดีกว่าไม่เลวนี่ นายรอดจากการโจมตีของฉันได้ถังเตียงลิ่วพูด ตอนที่105จากคนโดดเดี่ยวถึงราชา โครม หวังจางชิงทุบคอมของตัวเอง การที่ดอลลาร์เอาชนะอีตงได้ทำให้ความคิดของคนทั่วทั้งกาแล็กซี่เปลี่ยนไปทันทีก่อนหน้านี้ที่รายการศูนย์กลางการแข่งขันและเฟิงหมิงเฉวียนได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากก็เปลี่ยนเป็นได้รับคำชมอย่างล้นหลาม มีคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเข้ามาดูรายการศูนย์กลางการแข่งขันเพราะต้องการฟังการวิเคราะห์ของเฟิงหมิงเฉวียนทำให้ตอนนี้รายการขึ้นไปติดเป็นรายการยอดนิยมอันดับ8ของกาแล็กซี่ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของสถานีชิงหัว 1 ใน 10ไม่มีใครกล้าฝันไกลขนาดนี้การที่ติด1 ใน 100หรือ1 ใน 50ทุกคนก็พอใจมากแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเฟิงหมิงเฉวียนนั้นได้เครดิตไปเต็มๆเนื่องจากเขาเป็นหัวหน้ารายการตอนนี้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังมากไม่ว่าในอนาคตเขาจะไปทำรายการอะไรต่อ เรตติ้งมันก็ต้องดีอย่างแน่นอน ตอนนี้เฟิงหมิงเฉวียนถือว่าเป็นเสาหลักของสถานีชิงหัวแม้แต่ผู้กำกับซูกังเหนียนยังยิ้มให้เขาตลอดเวลาที่เจอกันซึ่งทำให้หวังจางชิงอิจฉาเป็นอย่าง มาก หลังจากที่เฟิงหมิงเฉวียนเลิกงานและกลับไปที่บ้านเขาก็นั่งอยู่ข้างหน้าต่างและมองชมวิวยามค่ำคืนพร้อมกับสูบบุหรี่ตัวของเขายังคงสั่นอยู่ ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้วเฟิงหมิงเฉวียนเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาบ้าง เขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าการวิเคราะห์ของเขาจะถูกต้องเขาแทบจะไม่ได้ดูการแข่งของดอลล่าเลยเขาเพียงแค่เชื่อว่าดอลล่าจะชนะเพราะเขาเป็นคนที่เข้าไปช่วยเด็กผู้หญิงเขาคิดว่าคนแบบนั้นจะต้องทำได้ดี ดังนั้นเขาจึงเอาอนาคตทั้งหมดมาเดิมพันกับดอลลาร์และตอนนี้ดอลลาร์ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามองคนไม่ผิดไม่ว่าดอลลาร์จะได้ที่หนึ่งหรือไม่ก็ตาม การต่อสู้กับอีตงมู่และคำเชื้อเชิญของหลินเฟิงทำให้ดอลลาร์โด่งดังจนถึงขีดสุดและนั้นก็ทำให้เฟิงหมิงเฉวียนเองประสบความสำเร็จไปด้วย ดอลลาร์คุณช่างเป็นเทพแห่งโชคลาภของผมโดยแท้ เฟิงหมิงเฉวียนฉลองที่เขาชนะเดิมพันครั้งใหญ่ถ้าเกิดเขาแพ้เดิมพันครั้งนี้ เขาไม่กล้าคิดเลยว่าผลมันจะเป็นยังไง เขาไม่ได้กลัวความพ่ายแพ้แต่เขาเหมือนกับยืนอยู่บนขอบของหน้าผาถ้าเกิดเขาแพ้เขาคงจะอยู่ในสายงานนี้ต่อไปไม่ได้อีก เมื่อเขาหายจากความตื่นเต้นแล้วเฟิงหมิงเฉวียนก็เปิดคอมของเขาและเขียนบทความชื่อว่าราชาต้องขับเคลื่อนด้วยความโดดเดี่ยว ราชานั้นโดดเดี่ยวอยู่เสมอ เมื่อคนอื่นๆกำลังหัวเราะและโอ้อวดเกียรติยศของพวกเขาเขาจะต้องนิ่งเงียบ เมื่อคนอื่นๆกำลังสนุกสนานกับสุรานารีเขาต้องหลั่งเลือดในสนามรบ ราชานั้นโดดเดี่ยวอยู่เสมอ เมื่อทั้งโลกต่อต้านเขาเขาก็ยังคงต้องมุ่งมั่นต่อไป ราชานั้นโดดเดี่ยวอยู่เสมอ เมื่อเขาถูกทุกคนทอดทิ้งเขาก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป ผมแค่อยากจะพูดว่าดอลลาร์โปรดรับความจงรักภักดีของผมด้วย คนที่โดดเดี่ยวอย่างผมปรารถนาจะติดตามคนที่โดดเดี่ยวเหมือนกัน คุณชนะผมจะอยู่ข้างคุณ คุณแพ้ผมก็จะอยู่ข้างคุณ เฟิงหมิงเฉวียนเขียนบทความเสร็จแต่เขาไม่ได้เขียนชื่อคนเขียนบทความลงไปเขาใส่ไปว่าจากคนโดดเดี่ยวถึงราชา เมื่อเฟิงหมิงเฉวียนอัปโหลดบทความลงเน็ตมันก็ถูกแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม บ้าเอ๋ย ฉันร้องไห้หลังจากที่ได้อ่านมันทำให้ฉันนึกถึงตอนที่ฉันฝึกฝนอย่างหนักเพื่อสอบเข้าโรงเรียนทหารเพื่อที่จะทำให้คนอื่นๆยอมรับขณะที่คนอื่นไม่รู้เลยว่าฉันต้องพยายามหนักแค่ไหนฉันต้องฝึกซ้อมทุกวันแม้วันที่ป่วยก็ตาม เฟิงหมิงเฉวียนเขียนออกมาได้ดีจริงๆมันทำให้ฉันนึกถึงวันที่ทุกข์ทรมานอยู่ในก็อตแซงชัวรี่ เป็นบทความง่ายๆแต่ได้ใจความ ฉันเองก็โดดเดี่ยวเหมือนกัน ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ในก็อตแซงชิวารีอย่างน้อย 28 วันต่อเดือนฉันต้องทำงานให้หนักขึ้น เพื่อที่ครอบครัวจะได้อยู่ดีกินดีแต่ฉันเหนื่อยและท้อแท้ฉันต้องการคนคอยช่วย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต จากนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นแฟนคลับของดอลล่าและเฟิงหมิงเฉวียนตลอดไป ดอลล่าได้โปรดรับความจงรักภักดีของฉันด้วย คุณชนะผมจะอยู่ข้างคุณ คุณแพ้ผมก็จะอยู่ข้างคุณ คนโดดเดี่ยวบวกหนึ่ง ฉันชอบเฟิงหมิงเฉวียน ถ้าพระเจ้าให้โอกาสฉันอีกครั้งฉันจะไม่มีทางพูดถึงดอลล่าในทางร้ายๆ ดอลล่าคือราชาของพวกเรา บทความ ราชาขับเคลื่อนด้วยความโดดเดี่ยวทำให้ดอลล่าและเฟิงหมิงเฉวียนได้รับความนิยมมากขึ้นเฟิงหมิงเฉวียนกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงจริงๆ ดอลล่าก็ได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นอีก มาก เมื่อได้อ่านมันด้วยตัวเองหานเซินก็รู้สึกซาบซึ้งด้วยเหมือนกัน3 เดือนแรกที่เขาเข้าไปในก็อตแซงชัวรี่เขาโดดเดี่ยวและสิ้นหวังมากเขามาได้ไกลถึงขนาดนี้เพราะว่าโชคช่วยบวกกับความพยายาม ถ้าไม่ใช่เพราะแม่และน้องเขาคงยอมแพ้ไปนานแล้วหานเซินต้องการตอบบทความนี้แต่ในที่สุดเขาก็ปล่อยให้มันผ่านไป หานเซินพักผ่อนอยู่ชั่วครู่และตัดสินใจเข้าเช็คในเว็บไซต์ของสถาบันเซนว่ามี Hyper Geno เกี่ยวกับ footwork ที่เหมาะกับเขาบ้างหรือเปล่า footwork ของอีตงมู่นั้นยอดเยี่ยมมากเหมาะสำหรับพวกนักฆ่าและ footwork ก็ยังเป็นจุดด้อยของหานเซินอยู่ถ้าเขาสามารถเติมเต็มส่วนนี้ได้ความสามารถในการต่อสู้ของเขาจะเพิ่มสูงมาก สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น